ทำงานแล้วก็รู้สึกจะเป็นลมอยู่ตลอดหน้ามืดบ่อยหน้ามืดอยู่หลายๆครั้งจนแบบต้องไปหาหมอแล้วนะแล้วก็มีไปรักษากับหมอที่เป็นจิตแพทย์เลยก็คือ,อมหมอแบบเฮ้ยอันนี้มันเป็นแพนอีกนะต้องแบบกินยาอย่างต่อนเมืองเราก็กินยาแต่ก็เราไม่ยังไม่ได้พักก็เลยต้องเนลาออกจากงานแบบหยุดพฤติกรรมเพราะดังนั้นสุขภาพเราแย่มากสุขภาพเรากคือมันไม่ได้แค่แบบสุขภาพไม่ดีนะอารมณ์เราก็ไม่ดีอารมณ์เราก็เหวี่ยงกับคนข้างๆคนรอบตัว<า>อะไรอย่างเงี้ย <_ <d> _ก็คือ uh huh. เหมือนกับต้นช้าเขาจะนั่งเร่งรีบออกไปทํางานทํางานจนดึกพฤติกรรมการใช้ชีวิตแบบไม่ดีเลยพยายามจะนอนผักให้เยอะนอนเพื่อดูแลตัวเองแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ใช่สิ่งที่เ,ออเหมือนการรักษาอย,ย่างแท้จริงอะ่ะมันต้องมีการทานยายอยู่แล้วบางทีต้องไปนัดหมอ, <_ d> หมอพบหมอที่โรงพยาบาลเราก็ไม่สะดวกไม่อยากเดินทางไม่ชอบเดินกับเดินทางนึกคงต้องไปนั่งรอพบหมออะไรพวกนี้เพราะหมอพวกนี้ทุกวันนี้มีแบบมีคิวเยอะมากมีจากัดมากแล้วก็ ที่มันต้องมีวิธีการสิหาตัวช่วยพวกยาพวกนี้ดีกว่าเราได้ไม่ต้องไปพบหมออะไรอย่างเงี้ยทานไปกระปุกแรกเป็นยังไงบ้างพี่งตอนแรกๆช่วงสักอาทิตย์สองอาทิตย์าาก็เริ่มดีขึ้นว่านอนหลับขึ้นแต่ก็ยังเหมือนผลอย่างอื่นเราก็ยังไม่เห็นเรายังสังเกตไม่ชัดเจนะนะ,ะแต่พอหลังจากสองสามอาทิตย์แล้วก็โอเคเริ่มดีขึ้นเป็นยังไงบ้างคะอาการเราก็ว่าอารมณ์เราไม่ได้ฉุนเฉียวเหมือนอย่างแบบตอนที่เราพักผ่อนน้อยหรือนอนไม่ค่อยหลับอะไรก็อารมณ์ดีไม่ได้แบบ ฟังใครพูดไม่ได้อะไรบางทีแบบหงุดหงิดไปหมดอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่มีอาการตรงนั้นแหละเต็มสิบคะแนนพี่หญิงให้กี่คะแนนดีคะก็ให้เต็มสิบธิ์นะือว่าเราเคยเหมือนกับมีเพนพอยท์ที่แบบเจ็บปวดไปเยอะแล้วก็ามารักษาได้หายก็โอเคค่ะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบรล้างแบงค์ค่ะตอนนี้นะคะชื่ออยู่ย่านมินบุรีค่ะในกรุงเทพเองค่ะและตอนนี้นะคะนั่งอยู่กับลูกค้าท่านหนึ่งนะคะที่ทานบรล้านยูคอค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะเป็นเคสของบ้านหมุนค่ะมีอาการวิเวียนจนถึงขั้นจะต้องลาออกนะคะจากงานประจําเลยนะคะแต่ว่าลูกค้าทานบรล้านยูคอแล้วบอกว่าอาการดีขึ้นค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์จากปากลูกค้ากันเองเลยค่ะว่าลูกค้านะคะตอนนี้นะคะอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะและที่ผ่านมานะคะเธอมีอาการอะไรบ้างนะี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะเดียยวววช่แนนนะะําตัค ว่า<ะ>ชื่อจริงอะไรนะคะแล้วก็ตอนนี้อายุเท่าไหรค<ะ>่ค่ะแล้วก็ชื่อเล่นอะไรนะคะก็ะะชื่อจริงชื่อเพิ่มศัพท์บัวสวรรณนะคะ,ะอายุ42ปีชื่อเล่นชื่อหญิงค่ะคะะ่ะโอเคค่ะพี่หญิงคะเออ่ตอนก่อนที่เราจะทานบาลานซ์ยูคอมีอาการอย่างไรบ้างคะก็เป็นหน้ามืดเป็นแพนิคทำงานแล้วก็รู้สึกแบบ จะเป็นลมอยู่ตลอดมีอ,อาการแพนิคเข้ามาด้วยนะคะช,ช่วยขยายความหน่อยค่ะย้อนกลับไปหน่อยค่ะว่าตอนนั้นที่ก่อนที่เราจะทราบว่าเราเนี่ยมีอาการเวิงเวียนบ้านหมุนเนี่ยช่วงนั้นมัน,มน มันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะเหมือนกับเราแบบหักโหมกับการใช้ร่างกายมากขึ้นไปทํางานหนักทำงานหนักค่ะแล้วก็แบบไม่ค่อยดูแลตัวเองนอนไม่ค่อยหลับก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องการนอนทํางานดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบพักผ่อนน้อยคือแบบพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมในการแบบ<ฆ>ดูแลตัวเองอะเนะ<ฆ>ก็เลยทําให้ร่างกายเหมือนแบบมันฟ้องออกมาว่า ร่างกายเราไม่ไหวแล้วนะเป็นลมอยู่ๆก็เป็นลมอะไรเงี้ยแต่พี่หญิงก็คือว่าเป็นคน working woman อะไรเงี้ยเดิมเคยบ้างานบ้างานนิดนึงนะคะทีนี้พอไปเรื่อยๆอ่าพี่หญิงรู้สึกว่ามันน้ามืดบ่อยน้ํามืด้ํามืดนํามืดอยู่หลายๆครั้งจนแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรไปแล้วต้องไปหาหมอแลวนะแล้วก็มีไปรักษากับคุณหมอที่เป็นจิตแพทย์เลยก็คือหมอแบบเฮ้ยอันนี้มันเป็นแพนิกนะต้องแบบกินยาอย่างต่อเนื่องเราก็กินยาแต่ก็เรามันยังไม่ได้พักก็เลยต้องเหมือน ต้องลาออกจากงานแบบหยุดพฤติกรรมใช่เอออยากอยากทราบเรื่องตอนที่เป็นอาการแพนิคหนักๆเลยเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรหนักๆไหมคะก็คือเป็นลมเลยค่ะนั่งไม่ได้เอาหัวตั้งไม่ได้ต้องนอนเวยเลยที่ทํางานเลยหรือเปล่าหรือว่าก็เริ่มจากเที่ยงงานเลยก็คือเหมือนกับเร่งรีบตอนเช้าก็จะเร่งรีบออกไปทํางานทํางานจนดึกอะไรอย่างเงี้ยพฤติกรรมการใช้ชีวิตแบบไม่ดีเลยใช่ทาไม พี่หญิงถึงตัดสินใจที่จะออกจากที่ทํางานเลยอะค่ะเพราะตอนนั้นสุขภาพเราแย่มากสุขภาพเราที่สุดคือมันไม่ได้แค่แบบสุขภาพไม่ดีนะอารมณ์เราก็ไม่ดีอารมณ์เราก็เหวี่ยงกับคนข้างๆคนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบซึ่งหลอย่างอุปสรรคต่อการทํางานของเราใช่ใช่พฤติกรรมการใช้ชีวิตทุกอย่างมันแย่รู้สึกตอนนั้นแบบ ไม่ไ uh huh. หวแล้วที่ยิ่งถ้าเราแบบปล่อยไปมันยิ่งหนักด้วยพฤต uh ิ huh. กรรมของเพื่อนร่วมง,งานก็มีคนที่เป็นเหมือนกันอายุเยอะแล้วนะเขาก็โอเคออกจากงานเขาก็เหมือนับได้ไปพักผ่อนแต่เหมือนเราเราควรจะพักเพื่อยหยุดรักษาอะไรอย่างเงี้ยค uh huh. ิดว่าจะดีกว่าถามพี่อีกหน่อยค่ะว่าสภาพจิตใจตอนนั้นเราเป็นยังไงบ้างเพราะว่าย่ yeah. Yeah. ร่างกายเราก็ไม่ดีแถมเราจะต้องออกจากงานด้วยคือจริงๆตอนที่ออกจากงานเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากได้ร่างกายที่กลับมาเป็นปกติเหมือนเมื่อก่อนที่แบบนอนหลับเต็มอิ่มคือเรากลายเป็นแบบนอนหลับตื่นแบบ ทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยนอนไม่หลับอ๋อฉะนั้นนอนไม่หลับด้วยใช่ใชแล้วก็สุขภาพมันก็แย่หลายๆด้านอารมณ์ก็หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอพอตอนพี่หญิงออกมาจากที่ทำงานแล้วพี่หญิงออกมาแล้วแล้วทำอะไรต่อ ใน,นการดูแลร่างกายหิวร่างกายพยายามจะนอนพักข้เยอะนอนเพื่อดูแลตัวเองแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ใช่สิ่งที่ที่เป็นหเ,ออเหมือนการรักษาอย่างแท้จริงอะ่ะเอ,อ้ยมันต้องมีการทานยาอยู่แล้วบางทีต้องไปนัดหมอพบหมอที่โรงพยาบาลเราก็ไม่สะดวกไม่อยากเดินทางไม่ชอบเดินการเดินทางนี่โอ้ต้องไปนั่งรอพบหมออะไรพวกนี้เพราะหมอพวกนี้ทุกวันนี้มีแบบมีคิวเยอะมากมีจํากัดมากแล้วก็แี่มันต้องมีวิธีการสิเราก็พยายามเคยอยากออกกำลังกายให้เป็นแบบ ระบบนะแต่ก็บาง<ะ>ทีก็มีปัจจัยหลายด้านยังไม่ได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปหาตัวช่วยพวกยาพวกนี้ดีกว่าเราได้ไม่ต้องไปพบหมออะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนั้นยังไม่ตอบโจทย์ยังไม่ใช่การฮิวที่แท้จริงค่ะพี่หญิงก็เลยเลือกอาหารเสริมเลยเหรอคะ,อะมองหาว่าเอยอะไรที่มันทานได้โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งพบหมออยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็ยังต้องแบบทานต่อเนื่องไปอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเง<ะ>ี้ยเราคิดว่า ไม่มีวันสิ้นสุดสักทีหาหมอไปหาหมอไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยทำไมพี่หญิงถึงเปิดใจให้อาหารเสริมตอนแรกที่คิดก็คือเราก็ต้องลองอะ่ะเพราะยังไงตัวเราก็แบบร่างกายเราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าสุขภาพไม่ดีอยู่แล้ว<ะ>ถ้าลองให้มันลองดูสักนิดดีขึ้นสักนิดนึงก็ยังดีะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอลองก็กโอเคเราก็ทานแล้วเรารู้สึกนอนหลับดีอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นถ,ถึงจุดไหนคะที่ที่พี่หญิงโอเคฉันจะเอาอาหารเสริมนี่แหละ หูก็เหนื่อยกับการต้องไปฟอลโล่อัพกับคุณมหมอนะไปแล้วไปอีกแล้วก็พอแล้วไม่ไปดีกว่าหยุดทางนั้นแล้วก็ลองหาทางอาหารเสริมแทนดีกว่าก็เลยเปิดอินเทอร์เน็ตเลยนะคะออใช่พอเปิดแล้วเจอยูคอเลยปะคะหรือว่าเจอตัวอื่นก่อนก็เจอยูคอเลยแล้วก็เลยเหมือนแบบเออลองถามข้อมูลเป็นยังไงมีผลยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เออก็น่าสนใจก็เลยลองสั่งมาครั้งแรกสั่งมากี่กระปุกคะพี่หญิงสามกระปุกเลยค่ะตอนนั้นเออทานไปกระปุกแรกเป็นยังไงบ้างพี่หญิง ตอนแรกๆช่วงสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ก็เริ่มดีขึ้นว่านอนหลับขึ้นแต่ก็ยังเหมือนผลอย่างอื่นเราไปยังไม่เห็นเรายังสังเกตไม่ชัดเจนนะจ้ะแต่พอ,อหลังจากสองสามอาทิตย์แล้วก็โอเคเริ่มดีขึ้นเป็นยังไงบ้างคะอาการเราก็ว่าอารมณ์เราไม่ได้ฉุนเฉียวเหมือนอย่างแบบตอนที่เราพักผ่อนน้อยหรือนอนไม่ค่อยหลับอะไระก็อารมณ์ดีไม่ได้แบบฟังใครพูดไม่ได้อะไรบางทีแบบงุนง,งิบไปหมดอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่มีอาการตรงนั้นแหละแล้วพอทานมาเรื่อยๆนะคะอาการมันมันดีขึ้นยังไงบ้างคะ ก็รู้สึกคือมันช่วยให้เรานอนหลับอะเนาะเราก็นอนหลับเราก็รู้สึกว่าเออเราได้พักผ่อนพักผ่อนสมองได้เพียงพอเรามีแรงเรามีความคิดลดเล่นที่จะทําอย่างอื่นหรือจะทําอะไรคือคือตอนนี้เรียกได้ว่าอาการแบบดีขึ้นสุขภาพจิตดีขึ้นนะคะตอนนี้พี่หญิงทานมากี่กระปุกแล้วคะเออกระปุกที่สนะคะอ่าทานมากระปุกที่3แล้วคิดว่าจะทานต่อไปได้เรื่อยไหมแล้วพี่หญิงต้องช่วงนี้ต้องไปหาคุณหมออยู่ไหมคะ ไม่ได้ไปหาแล้วค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ายาที่เราทานตัวนี้ม,นมันโอเคตอบโจทย์เราแล้วอ่ะอืม,อมนะคะพี่หญิงแล้วถ้าสมมติว่าชิวอยากให้พี่หญิงเนี่ยแนะนําหน่อยเพราะว่าเผื่อมีใครมีอาการแบบพี่หญิงเลยนะคะทั้งทั้งบ้านหมุนนอนไม่หลับเป็นแพนิคนะคะแล้วเขากาลังหาทางออกอยู่นะคะเผื่อเขาผ่านมาดูคลิปนี้เผือ่อคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับเขาคอยากให้พี่หญิงช่วยแนะนําเขาหน่อยค่ะก็แนะนําเลยนะคะว่าเราทานแล้วได้ผลจริงนะคะคือเราสามารถหยุดยาที่เราต้องไปรักษากับคุณหมอ ที่แบบเอ้ยต้องไป Followup ติดตามอาก,การทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถแบบทานอาหารเสริมตัวนี้ได้เลยก็ช่วยได้เลยค่ะ<ฆ>แล้วก็ทําให้ชีวิตดีขึ <laughs> ้นพี่หญิงคะชื่ถามเรื่องเรื่องราคาหน่อยคิดว่ามันมันแพงไหมคะก็ <c oughs> โอเคนะคะเป็นราคาที่หมอยิ่งตอนที่จัดโปรโมชั่นหญิงก็รับมันเพราะโปรโมชั่นนี่แหละนะคะแล้วก็เทียบกับผลลัพธ์ที่พี่หญิงได้นะคะก็เต็มสิบคะแนนพี่หญิงให้กี่คะแนนดีคะก็ให้เต็มสิบนะถือว่าเราเคยเหมือนกับ มีเพนทพอยที่แบบเจ็บปวดมาเยอะแล้วก็มารักษาได้หายก็โอเคโอเคค่ะคุณพี่หญิงมากเลยนะคะวันนี้นะคะชิวก็เลยนะคะเอาตัวบรนยูคอร์นะคะมามอบให้พี่หญิงนะคะได้ดูแลสุขภาพต่อไปนะคะขอบคุณพี่หญิงมากเลยค่ะนะคะก็นี่นะคะเป็นบรนยูคอร์นะคะที่ชิวเอามามอบให้พี่หญิงนะคะสาหรับใครที่นะคะกำลังหาทางออกนะคะเป็นแพนิคบ้านหมุนนะคะนอนไม่หลับนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะแล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนนะ มาเล่าให้ฟังนะคะก็ติดตามได้นะคะที่บอลลอนแบนนะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะวันนี้นะคะชิลแล้วก็พี่หญิงนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนสําหรับวันนี้สวัสดีคะ่ะบ๊ายบายเทคนิคเนี่ยเหมือนชิลเคยฟังมาแบบมันจะหายใจไม่ออกป่ะด้วยนั่นแหละคือเป็นอาการเริ่มต้นของคนเป็นลมเลยคือมันเหมือนกับ เราเร่งรีบในการที่จะใช้ชีวิตตลอดตื่นเช้ามาเพื่อจะต้องไปทํางานอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลาในการพักผ่อนก็น้อยเหมือนกับเราไม่สนใจว่าเอ้ยร่างกายมันฟองว่าเราต้องพักผ่อนแล้วนะอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนมามาตีกับคืนเราโดยการเอาให้เราเป็นลมไปเลยอะไรเงี้ยอืออืออือก็พอเอาลมเสียใส่คนที่บ้านเขาเขาก็ไม่ทราบสาเหตุว่าตอนนั้นเราเป็นอะไรใช่ใช่ตอนนั้นก็ไม่ทราบก็แบบหงุดหงิดกันแล้วก็แบบพูด เราเขียงกันไปเขียนกันมาอะไรเงี้ยจนแบบเฮ<ม>้ยสภาพชีวิตแบบนี้มันไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องมานั่งแต่มีการมานั่งคุยกันอะไรเงี้ยใช่<ม>ก็แบบเออมีไปพบหมอพอไปพบหมอเราก็เล่าหมอพูดให้ฟังอะไรหมอก็อ่าต้องมาถ่ายทอดให้ฟัง<ม>เราก็ต้องมาเล่าว่าคนที่บ้านฟังอะไรเงี้ยว่าเอ้ย<ฆ>มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งบางทีตอนแรกเราก็มองไม่เห็นนะว่ามันแบบอาการมันแบบเป็นลมคุณจะเป็นลมอะไรนักหนาอะไรเงี้ยไม่เข้าใจอ แต่คิดว่าเหนื่อยทั่วไปเออใช่นแสดงว่าเป็นบ่อยมากใช่ไหมครับคือตอนนั้นนะแบบอาทิตย์หนึ่งอะไปเที่ยวงานเป็นลมวันหนึ่งจันท์สมมุติพฤหัสเอาเป็นลมอีกอาทิตย์หนึ่งสองครั้งอย่างเงี้ยอืมมันบ่อยมันก็บ่อยนอนาะห,หนึ่งสองครั้งแต่ตอนนี้ว่าดีขึ้นไม่มีอาการใช่ด้วยแบบดูแลตัวเองจริงๆเลยตอนนี้ <laughs>